ครับผมก็ถ้าพูดถึงสื่อออนไลน์ก็มีผลทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นในการที่การใช้ชีวิตเนี่ยอาจจะรับพบรับรู้ข่าวสารหรือว่าการรับรู้ถึงสอ่าความก้าวหน้าความความทันสมัยอะไรเงี้ยก็จะมากขึ้นครับผมก็จะรับรู้เร็วขึ้นถ้าสมมุติเป็นข้อเสียข้อเสียก็อาจจะมีบ้างครับในการรับรู้สื่อแบบผิดๆก็อาจจะทำให้เราอะเข้าใจผิดอ่าอาจจะทำให้เราแบบต้องคัดกรองมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
สื่อออนไลน์อะมันจะทำให้เราเหมือนกับได้รับข่าวสารมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้รู้จักกับคนภายนอกบางทีเราแบบเดินผ่านอะกับคนที่เราแบบเห็นหน้ากันทุกวันเนี่ยแต่ไม่เคยคุยกันบางทีเราก็ได้คุยกันผ่านทาง social อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือได้รู้จักตัวตนของเขาผ่านทาง social อะไรอย่างเงี้ยอีกมุมหนึ่งของเขาข้อเสียสื่อออนไลน์หมายว่าน่าจะเป็นเรื่องของการที่แบบโลกมันมันดูแคบแต่แค่อยู่แค่ในหน้าจอสี่เหลี่ยมเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
พวกสื่อออนไลน์พวกเนี้ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถติดตามได้แบบว่าทันทีแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยต้องกลับไปดูทีวีที่บ้าน เราสามารถเพียงแค่หยิบมือถือหรือ smart device ของเราเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ search เปิดดูได้เลยทันทีตอนนั้น ข้อเสียของมันก็คือ คนที่ชมจากทีวีจริงๆอ่ะจะมีน้อยลง
สำหรับสื่อออนไลน์นะครับ อย่างผมเป็นวัยทำงานนะครับ เป็นประโยชน์มากครับกับการทำงานองค์กรใหญ่ๆ การส่งงาน การสื่อสาร การทักทายคุยงาน ระบบเอกสารหรืออะไรต่างๆ แล้วนอกเหนือจากการทำงาน ผมสามารถ relax ได้ สมัยนี้หลายช่องทางบ้าง ยูทูบดูย้อนหลังรายการที่เราไม่ได้ดูตอนแบบว่าต้องทำงานอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่สำหรับโทษอะอย่างผมไม่อาจจะไม่เท่าไรเพราะผมบรรลุนิติภาวะแล้วโตพอที่จะรู้เท่าทันสื่อครับแต่เป็นห่วงน้องๆรุ่นใหม่ครับคนที่แบบไม่บรรลุนิติภาวะครับเขาอาจจะแบบว่าใช้สื่อไม่ถูกทางนะครับควรจะศึกษาให้ดีก่อนใช้
มีผลต่อชีวิตประจำวันนะครับ เพราะว่าเป็นคนเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว แล้วก็ชอบอ่านข่าวในโลกออนไลน์อยู่แล้วอะครับ แต่ว่าบางทีมันก็เป็นข้อเสียด้วย เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าข่าวที่เราได้รับมาอันไหนจริงบ้าง หรือว่ามันถูกกรองมาแล้วหรือยังเราก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าครับ
สื่อออนไลน์มีผลกับชีวิตคือรวดเร็วครับทำให้รู้ความเป็นไปของโลกเนี่ยเร็วขึ้น แต่ว่าผลเสียของมันก็คือผมไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งถูกอะไรคือสิ่งผิดอะไรคือสิ่งที่กลั่นกรองมาแล้ว หรืออะไรที่ใครพูดถึงยังไงเราไม่รู้เลย
ค่ะก็ปกติแล้วนะคะวีจะใช้สื่อออนไลน์ในการดูพวกหนังภาพยนตร์หรือว่าเป็นละเอ่อละครทีวีหรือว่าเป็นรายการโทรทัศน์อย่างเมื่อวานหรือว่าล่าสุดนี้ก็ดูรายการ The Masked Singer ค่ะดูผ่านดูผ่านในโซเชียลมีเดียวีคิดว่าไอ้การที่ใช้สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันที่ทำให้เราเนี่ยเข้าถึงง่ายสะดวกรวดเร็วแต่ว่าข้อเสียของมันก็มีอยู่ตรงที่อย่าง ที่มีกระแสอยู่ตอนนี้นะคะเกี่ยวกับรายการ The Masked Singer ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของเป๊กผลิตโชคใช่ไหมคะวีคิดว่าไอ้ข้อเสียของสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยมันสามารถทำให้คนเราอ่ะสามารถเข้าข้างคนอื่น เหมือนกับว่า โดยที่ไม่ใช่ความคิดเห็นของเรา เราอาจจะแค่อ่าน เราอาจจะแค่เหมือนไปดูความคิดคนอื่นมา แล้วเราก็เหมือนเรียนรู้กับของความคิดของเขา แล้วก็อาจจะไปเข้าข้างเขา โดยที่มันทำให้เรามีทัศนคติที่ผิดๆ เหมือนสื่อโซเชียลมันก็อันตรายตรงที่เราโดนป้อนข้อมูลจากคนอื่น โดนป้อนข้อมูลจากสื่ออะไรมากเกินไป จนทำให้เราไม่ได้คิดเองเออเองบ้างอะไรเงี้ยค่ะ